สวัสดีครับ พบกับ Mr.TeeNan เช่นเคยนะครับ ไม่อยากพลาดสาระดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ สัจจังเวอมตาวาจาคำจริงเป็นสิ่งไม่ตาย พระพุทธรูปปางถวายเนตรเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ พระพุทธรูปปางนี้มีประวัติความเป็นมาจาก เมื่อครั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็ได้ประทับเสวยวิมุตติสุข นั่นคือความสุขอันเกิดจากความสงบ อยู่ภายใต้ต้นศรีมหาโพธิ์เป็นเวลา7 วัน จากนั้นได้เสด็จไปประทับยืนณกลางแจ้ง ทางทิศอีสานของต้นศรีมหาโพธิ์และได้ทอดพระเนตรต้นศรีมหาโพธิ์ดังกล่าว โดยไม่กระพริบพระเนตรเลยเป็นเวลา7 วัน ซึ่งสถานที่ประทับยืนได้มีชื่อว่าอนิมิสเจดีย์เหตุที่กำหนดพระปางนี้เป็นพระประจำวันอาทิตย์ น่าจะมาจากการน้อมบูชาพระอาทิตย์ด้วย เพราะการเสด็จยืนและลืมพระเนตร เพ่งต้นศรีมหาโพธิ์ทางทิศอีสานนั้น เป็นทิศเดียวกับดวงอาทิตย์ในภูมิทักษา ถ้าอยากเสริมดวงเสริมชะตาเสริมบารมีเสริมมงคล ให้สวดคาถานารายณ์แปลงรูปตามกำลังวัน 6 จบกันนะครับ พระคาถามีเพียงสั้นๆว่า อวิสสุนุตสานุติ ขอให้โชคดีมีความสุขกันนะครับ เจริญธรรม